สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมสับนะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ พอผัดให้หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ลงไปผัดให้สุกนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไก่ของเราสุกดีนะคะ พอไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แตงกวาหั่นนะคะ แล้วก็พริกแดงหั่นนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไป2ช้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ลงไปปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ลงไป2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไปนะคะ 2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไป2ช้อนนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็คนนะคะ ให้มันเข้าเครื่องกันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศหั่นนะคะ ลงไปนะคะ นี่นะคะ เราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ